สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา แนะนำเรื่องการเปลี่ยนไส้กรองเครื่อง Alkaline Machine นะคะ ประมาณรุ่นหน้าตาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นรูปแบบนี้ที่เป็นเครื่อง machine เนาะที่มีโหมดฟังก์ชันการใช้งานเป็น ด่าง เป็นกลาง เป็นกรด ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนใดๆในโลกนี้วิธีการเปลี่ยนไส้กรองไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยค่ะ วันนี้เราแนะนำตัวที่มีขายทั่วไปเป็นเบสิกเนาะว่าเปลี่ยนยังไง ทีนี้เรามาดูนะคะ จะมีด้านหลังเนี่ยเขาจะมีตัว แผ่นอย่างนี้นะคะ เรียบๆ แต่มันจะมีให้เราเห็นรอยต่อเราต่างๆเหล่านี้มันก็คือเป็นสลักที่ใช้เปลี่ยนไส้กรอง วิธีการเปลี่ยนก็แค่ ดันเข้าไปนะคะ เปิดฝามาแค่นี้ง่ายๆค่ะ ก็จะเจอไส้กรอง ไส้กรองเขาเป็นอันนี้อันเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆตัวนี้เขาเป็นตัวกรอง แต่จริงๆตัวที่ทำหน้าที่ให้เกิดความเป็นกรดด่างเนี่ย มันอยู่ที่แผ่นไทเทเนียมภายในเครื่อง ตัวนี้เขาเป็นกรองดัก ขั้นแรกแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบิดไส้กรองนะคะ นี่ง่ายๆเลยค่ะ บิดไปแค่นี้นะคะ เบาๆ ค่ะ ดึงออกมา นี่เป็นโอลิงนะคะ ถอดมา พอได้ของใหม่มา ก็ใส่กลับเข้าไปค่ะ แค่นี้จบง่าย ง่ายไหมคะ ง่าย ตบมือหน่อยค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ปิดฝากลับเข้าไปค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นยุคของ เอ ไอ นี่เราใช้ใช้หุ่นนะคะ ที่เห็นนี่คือเป็นหุ่นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายไหมคะ อันนี้อาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ซื้อเครื่องตัวนี้ไปเนี่ย เป็นจำนวนคนที่ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ไม่มีรีวิวเหล่านี้ให้ดู ขอบพระคุณมากค่ะ